อันนี้เป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการต่อนะครับ แบบถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้สายยางไซส์นี้ ซึ่งมันใส่ได้พอดีเลยนะ ถ้าไม่แบบซีเรียสว่าอุ๊ยจะต้องต่อแบบ คลิกคลิกเดียวอะไรเงี้ย <laughs> ก็เอาสายยางไซส์เนี้ย ซึ่งไซส์ไหนก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวนะ ไซส์นี้ 5/8 นิ้วเหรอ 5/8 คูณ 9อะไรก็ไม่รู้อ่ะไซส์นี้แหละเนี่ยไซส์ประมาณเท่านิ้วโป้งเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสว่าอยากจะแบบเสียบปุ๊บแล้วก็ พร้อมใช้งานได้เลยอะไรเงี้ยเอาเลือกเป็นชุดประหยัดก็ได้มันจะไม่มี3อันนี้มาให้นะครับก็เอาสายยางต่อตรงเลยแบบนี้ก็ได้นะ
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
จริง
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการช่างใจทางช่องช่างใจและ108shareนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องและ ทดลองใช้งานด้วยหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดูก่อนว่ามันเข้ากับสายยางที่บ้านได้หรือเปล่า น้องตากล้องบอกขับรถหนีมาสุดท้ายอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันควรจะอยู่ในรายการช่างใจด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันควรจะอยู่ในรายการแบบสวนยายศรีหรือเปล่าวะเพราะว่ามันเป็น อุปกรณ์ทำสวนนะครับ มันเป็นสปริงเกอร์อะสปริงเกิลอะสปริงเคิลนะไอ้ที่มันเป็นหมุนหมุนแล้วน้ำกระจายออกอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้กล่องพ่อมา reuse นั่นแหละนะฮะ
อ๋อ
มันจะอยู่ในรายการไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว
ก็ว่าอยู่ถ้าก็ตอนแรกคิดว่าน่าจะอยู่ในรายการที่พี่พูดหลังอ่ะเพราะว่ามันเป็นการ์เด้นใช่ไหม
สวนใช่ไหม นั่นแหละ <laughs> แต่แล้วคราวนี้เอาจริงๆอ่ะก็ไม่ได้จะมาใช้ประโยชน์ ในการรดน้ำต้นไม้ดอกไม้อย่างเดียว จะเอามาทำสวนน้ำในช่วงสงกรานต์นี้ ซึ่งมันก็จะว่ากันด้วยเรื่องของการเล่นใช่ไหมก็จะเป็นรายการเหนือการรีวิวอีกนะคราวนี้
เดี๋ยวการรีวิวเอาไว้วันเล่นเลย
<laughs> นั่นแหละนะฮะอ่ะโอเค นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สั่งมา4อัน เพราะว่า ก็น่าจะให้มันแบบครอบคลุมบริเวณที่เล่นอะไรเงี้ย คือของไม่ได้มีกล่องไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้ราคาเท่านี้ <laughs> จำไม่ได้ ลิงก์ก็ รายละเอียดก็เหมือนเดิมอยู่ใน คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ไปกดดูกันเอง <laughs> หลอกล่อให้ไปกด ไม่มีกล่อง อันนี้มันจะเป็นแบบที่ต่อไปได้เรื่อยๆนะ แต่ว่าแน่นอนแหละไอตัวที่อยู่ปลายสายน้ำแรงดันมันก็จะน้อยที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง ก็สงกรานต์ปีนี้ก็เช่นเดียวกับปีที่แล้วคือเขาห้ามเล่นสาดน้ำข้างถนนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนาะก็เลยต้องหาอะไรแบบทำอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเดิมๆเนี่ยมันจะแบบให้น้ำเข้าทางเดียวใช่ไหมทางนี้ แล้วก็ยังไงน้ำก็พุ่งออกมาตรงนี้ไม่ใช่มันต้องประกอบก่อน <laughs> แต่ว่าถ้าเรามีหลายอันเราก็จะสามารถเปิดตรงนี้ แล้วก็เอาสายยางมาต่อ ไปอีกตัวแบบเนี้ยชุดแบบเนี้ย ชุดที่2ได้ชุดที่2 3 4อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้ทำให้ดูอันเดียวกันมันก็เหมือนกันแหละอีก3อันอยู่ในกล่องเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็หมุนใส่ตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่หมุนอันสีดำ <laughs> ข้างในนี้มันไม่มีมอเตอร์กลไกอะไรทั้งนั้นนะครับเราถามว่ามันจะหมุนได้ยังไงก็หมุนจาก แรงดันของน้ำที่มันจะฉีดออกมาตามรูนี้4รูนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้ามันตันจะทำอย่างไรนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยน้ำก็ต้องมีการกรองก่อนนิดหนึ่งนะครับอันนี้มันจะสามารถปรับองศาได้ เห็นไหม ปรับองศาได้ หมายความว่าเราอยากให้มัน บานๆออกไปไกลๆอย่างนี้หรืออยากให้มันสูงๆขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวคอยดู การใช้งานจริงอีกทีหนึ่งละกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นชุดต่อมันจะมี2เซตมีชุดที่แบบ น่าจะไม่มีพวกนี้มาให้สังเกตป่ะมันจะเป็นคนละสี มันแบบร้านเขาจับเอาแพะมาชนแกะอะไรเงี้ยให้ลูกค้าบริการลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่ไม่มีพวกนี้ ซึ่งจะถูกกว่านะครับยังดีอ่ะ <laughs> นี่แหละหน้าร้อนนะฮะ ถามว่าพวกนี้มันใช้ยังไงก็ใช้อย่างนี้ ยังไงวะ <laughs> อ๋ออย่างนี้มันจะเป็นตัวดันดันเวลาเราจะใส่ก็คือดันมาตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ปล่อยอันนี้มันก็จะล็อก ประมาณนี้นะครับ สั่งมาทำไมต้องเอาเซตนี้ก็ไม่รู้มันสะดวกดีมั้งมันแอบรู้สึกว่าสะดวกดีนะแล้วเราจะต่อจากอันที่1ไปชุดที่2ได้อย่างไรใช่ไหมก็ถ้ามีแบบนี้นะครับก็เอาสายยางมาใส่เข้าไปตรงนี้ ตรงวงตรงกลาง เดี๋ยว ก่อนอื่นเอาสายยางสอดเข้ามาในนี้ก่อนสอดเข้ามาในนี้เนาะ เสร็จแล้วก็เอาสายยางปลายสายอ่ะเสียบเข้าไปตรงนี้วงตรงกลางนะ แล้วก็เอาเกลียวนี้หมุนเข้าไป แล้วมันก็จะ fix สายยางเอาไว้นะครับอาจจะไม่ได้น่าจะไม่ได้ในคลิปนี้น่าจะไม่ได้สาธิตการต่อจากชุดที่1ไปชุดที่2นะ จะลองใช้ชุดเดียวเฉยๆนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันเถอะนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ ไม่รู้ว่าสายยางที่เรามีอยู่มันจะเล็กหรือใหญ่เกินไปสำหรับอันนี้หรือเปล่าตากล้องไปรอหน้าบ้านเลยเพราะว่า มันน่าจะใช้พื้นที่เยอะอยู่ในการ
พี่เนท แล้วซิงก์ก็ยังไม่ต่อ
ก็เลยยังไม่ได้ตัดต่อให้เสร็จเลยคลิปจริงอ่ะ นี่แหละถ้าเกิดว่าอยากดู finale เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่า สวนน้ำ <laughs> DIY ของเราในแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
กลางแจ้ง
ผลลัพธ์ของการแบบเนรมิตสวนน้ำที่บ้านอะไรเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงมันจะสำเร็จไหมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูคลิปในช่องน่าจะเหนือการรีวิวแน่ๆแหละมันเป็นเรื่องการเล่นเนาะ ซึ่ง ไม่รู้จะออกก่อนหรือหลังคลิปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวตากล้องระวังน้ำด้วยนะไม่ต้องระวังว่ามันจะโดนกล้องระวังโดนตัวเองถ้าซีเรียสนะเพราะว่ากล้องมันกันน้ำได้ พ่อ
โอ้ไม่เห็นน้ำเลย
อ๋อเหรอ อ่ะ เนี่ย มันสังเกตนะถ้าซูมเข้าไปตรงสายยางอ่ะเราจะเห็น <laughs> ตะไคร่น้ำมันค่อยๆเลื่อนไปอ่ะแล้วมันก็จะไปทำให้รูนั่นน่ะอุดตันนะครับซึ่งถ้าจะให้ดี ถ้าเป็นไปได้ก็ กรองก่อนหาวิธีกรองน้ำก่อนนะครับอย่าให้ไอ้พวกตะไคร่น้ำมันไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปอุดตันหัวฉีดนะฮะ นะพอจะเห็นอยู่ใช่ไหม ประมาณนี้ละกันนะครับคลิปนี้เนาะถ้าอยากเห็นแบบ บรรยากาศโดยรวมอย่างที่บอกนะครับ <laughs> ก็ไปดูวันจริงวันงานเนาะ <laughs> มันหมุนออกมาไม่ได้จริงๆนะอันเนี้ยนะ เนี่ยไม่หมุนละแล้วก็ <laughs> เปียกไปหมดแล้ว <laughs> แล้วก็ความแบบความเร็วของการหมุนรวมทั้งรัศมีของน้ำที่แบบจะยิงออกไปอะไรเงี้ยก็ depend on แรงดันน้ำของแต่ละที่นะ ซึ่งของเราอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นน้ำที่แบบเก็บอยู่บนถังสำรองน้ำมันใช้หลักการแรงโน้มถ่วงของโลกเฉยๆ คือน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเฉยๆนะ มันก็เลยได้แค่นี้ถ้าอยากให้แรงก็จะต้องใช้ร่วมกับปั๊มออโต้อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ถ้าชอบก็เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ไปพบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เมื่อเราสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ <laughs> สมิงโก
เอาก็เอาตัวก็ว่า